เทศกาลฮาโลวีน หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า Halloween's Day มีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมตะวันตก จันเจ้าเล่าเรื่องจึงขอเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันฮาโลวีน รวมทั้งศัพท์ผีนานาชนิดมาให้ได้ชมกันค่ะ คำศัพท์เกี่ยวกับฮาโลวีนที่อยากจะแนะนำคำแรกนั่นก็คือ Halloween's Day วันฮาโลวีนหรือว่าวันปล่อยผีนะคะ ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุกว่า 2,000 ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากชาวเซลต์ที่จะมีวันขึ้นปีใหม่ ตรงกับวันที่ 1 พฤศจิกายน จึงมีความเชื่อว่าวันที่ 31 ตุลาคม เป็นวันที่มิติคนตายกับคนเป็นจะเชื่อมเข้าหากัน วิญญาณคนตายจะออกมาสิงสู่ในร่างคนเป็น เพื่อหาทางมีชีวิตใหม่ ดังนั้นมนุษย์จึงพยายามหาวิธีหลอกล่อภูตผีและวิญญาณ ด้วยการแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนผี นอกจากนี้ยังถือว่าวันที่ 31 ตุลาคม เป็นวันสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวบ้านก็จะนำเครื่องเซ่นมาบูชาภูตผีอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ความเชื่อที่รุนแรงต่างๆ ก็เริ่มจางหายไป เหลือเพียงการแต่งกายเป็นผี พร้อมกับตกแต่งบ้านให้ดูเข้ากับเทศกาล และก็มีกิจกรรมเบาๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ เท่านั้นเองค่ะ คำศัพท์ที่ 2 trick or treat ถ้าจะให้แปลเป็นไทยแบบเก๋ๆ ก็น่าจะแปลได้ว่า หลอกหรือเลี้ยง ซึ่งคำนี้นะคะเราจะได้ยินจากกิจกรรมวันฮาโลวีนที่เด็กๆจะแต่งตัวเป็นผี แล้วไปเคาะประตูบ้านต่างๆ พร้อมทั้งตะโกนว่า trick or treat ถ้าเจ้าของบ้านบอกว่า treat นั่นก็คือเลี้ยงเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะได้รับขนมหวานหรือลูกกวาดไปอย่างง่ายดาย แต่ถ้าเจ้าของบ้านตอบว่า trick นั่นก็คือหลอก เด็กๆก็ต้องหาทริคมาหลอกเจ้าของบ้านจนกว่าจะพอใจ แล้วก็จะได้รับขนมหวานหรือลูกกวาดไปเป็นของขวัญค่ะ คำที่ 3 Jack O' Lantern หรือแปลเป็นไทยว่าตะเกียงฟักทอง อีกหนึ่งสัญลักษณ์ในวันฮาโลวีนสำหรับชาวตะวันตกนะคะ หลายบ้านก็มักจะนำฟักทองมาแกะสลักเป็นรูปหน้าคน โดยจะควักไส้ฟักทองออก เพื่อเอาเทียนใส่เข้าไปด้านใน ซึ่งมีที่มามาจากหลายตำนานค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องราวของชายชาวนาที่มีชื่อว่าแจ็ค เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และได้หลอกล่อซาตานให้ติดกับ โดยซาตานให้สัญญากับเขาว่า เมื่อเขาตายไปจะไม่เอาวิญญาณไปลงนรกเด็ดขาด และเมื่อแจ็คตายลงวิญญาณของเขาก็ไม่ถูกนำไปนรกตามคำสัญญา ได้แต่ล่องลอยไปมาบนโลกมนุษย์ตลอดกาล พร้อมกับดวงไฟสองทางครอบด้วยหัวผักกาด และก็ถูกเปลี่ยนเป็นฟักทองจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ คำที่ 4 Apple Bobbing สำหรับ Apple Bobbing นี่ก็คือเกมวันฮาโลวีนค่ะ ที่ผู้เล่นจะต้องงับแอปเปิลที่ลอยอยู่ในน้ำโดยไม่ใช้มือ ถ้างับได้จะถือว่าโชคดี หรือจะใช้เป็นเกมแข่งขันกันงับลูกแอปเปิลที่ลอยอยู่ในอ่างก็ได้ ใครงับได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ หรือจะปรับมาเป็นการแขวนผลแอปเปิลด้วยเชือก ห้อยไว้กับต้นไม้ แล้วให้เด็กๆมางับโดยใช้มือไขว้หลังก็ได้นะคะ คำศัพท์ข้อที่ 5 bad omens หรือที่แปลว่าลางร้าย ลางร้ายในเทศกาลฮาโลวีนจะหมายถึง สิ่งที่นำมาซึ่งความโชคร้าย เช่น แมวดำ ค้างคาว แมงมุม นกฮูก กระจกแตก เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ผีนานาชนิดกันบ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลย witch หรือแปลเป็นไทยว่าแม่มด หนึ่งในผีที่ขาดไม่ได้เลยในวันฮาโลวีน หญิงชราจมูกยาวแหลมงุ้ม สวมหมวกใบใหญ่ แล้วก็มีไม้กวาดคู่ใจ ที่จะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะดังกังวาน ผู้เต็มไปด้วยเวทมนต์คาถา สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ โดยถ้าเป็นผู้ชายเราก็เรียกว่าพ่อมด ซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า wizard พ่อมดที่น่าจะคุ้นเคยที่สุดสำหรับคนไทย ก็น่าจะเป็นแกรนดาฟหรือที่พี่จันเจ้าแอบเรียกว่าพ่อมดโอโม เพราะว่าหลังจากแกรนดาฟเนี่ยไปอัปเกรดพลังเวทมา จากตอนแรกเป็นพ่อมดเทาหม่นๆ กลายเป็นพ่อมดขาวเรืองแสงแบบโอโมมากๆเลยค่ะ <laughs> และสำหรับบุคลิกและยูนิฟอร์มของพ่อมดนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนั่นก็คือ พ่อมดในตำนานมักจะเป็นคนแก่ตัวสูงใหญ่ ใส่หมวกที่มีปลายแหลมยาว แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็มักจะเอามาปิดบังใบหน้า แถมยังมีหนวดเคราสีขาวยาว และยังใส่ชุดคลุมยาวลากไปจนถึงพื้น และก็มักจะถือไม้เท้าหรือว่าคทา มีความเก่งกาจทางด้านเวทมนต์ มีอายุหลายร้อยปี ซึ่งพ่อมดก็มักกล่าวถึงคู่กับแม่มด แต่ว่าจะมีความตรงข้ามกันนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพ่อมดจะมีคุณธรรม ซึ่งก็ต้องแอบยกเว้นพ่อมดซอรูมาน และในส่วนแม่มดนั้นก็มักจะมีนิสัยไม่ดี หรือว่าจะเป็นตัวร้ายในนิทานเสียส่วนใหญ่ ซึ่งก็มีความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาว่า วิธีที่จะทำให้พบกับแม่มดได้ ก็คือต้องใส่เสื้อกลับตะเข็บ แล้วก็เดินถอยหลังในคืนวันฮาโลวีนค่ะ ข้อที่ 2 ผีแวมไพร์หรือที่คนไทยจะเรียกกันว่า ผีดูดเลือด หรือจะเป็นแดร็กคูล่าที่เราจะคุ้นเคยตามนิทานนะคะ ที่ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆสำหรับแวมไพร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผีที่เป็นที่นิยมมากในวันฮาโลวีน โดยแวมไพร์หรือว่าผีดิบก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง แต่มีฟันที่แหลมคมหรือมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยว ไว้สำหรับดูดเลือดมนุษย์เพื่อชีวิตที่เป็นอมตะ ไม่มีวันตาย แวมไพร์จะปรากฏตัวได้เฉพาะในเวลากลางคืน เพราะว่ากลางวันนั้นแพ้แสงแดด ก็เลยมักจะซ่อนตัวอยู่ในโลงของตัวเอง หรือว่าอยู่ในหลุมค่ะ แวมไพร์นะคะ มีความสามารถในการแปลงร่างได้หลายแบบ เช่น แปลงเป็นค้างคาว นกฮูก หมาป่า หมาจิ้งจอก กบ คางคก แมลงเม่า หรือแม้แต่งูพิษค่ะ โดยสามารถกำบังกายหายตัวได้ แล้วที่สังเกตได้อีกอย่างนะคะ ก็คือแวมไพร์จะไม่มีเงา เมื่อกระทบกับแสงหรือว่าสะท้อนในกระจก นอกจากนี้แวมไพร์เนี่ยก็มีพละกำลังมากเหมือนผู้ชาย 20 คนเลยทีเดียวนะคะ และก็ยังสามารถบังคับสิ่งของให้เคลื่อนที่ด้วยอำนาจของตนได้ด้วยค่ะ สิ่งที่จะกำราบแวมไพร์นั่นก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา เช่น ไม้กางเขน น้ำมนต์ หรือแม้กระทั่งสมุนไพรกลิ่นแรงบางชนิดที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเอง วิธีฆ่าแวมไพร์ก็มีมากมาย เช่น ตอกลิ่มให้ทะลุหัวใจ นำไปเผา หรือว่าตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อ ใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อของแวมไพร์โดนแวมไพร์กัดเข้านะคะ ก็จะกลายเป็นแวมไพร์ไปด้วย และก็จะกลายเป็นสาวกของแวมไพร์ที่ดูดเลือดตัวเองค่ะ ชาวยุโรปในยุคกลางนั้นหวาดกลัวแวมไพร์กันมาก ผู้ที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์ก็จะตกอยู่ในสถานะเดียวกับแม่มด หรือมนุษย์หมาป่า นั่นก็คือถูกตัดสินลงโทษด้วยการเอาถึงชีวิต มีวิธีการป้องกันการรุกรานของแวมไพร์หลายวิธี เช่น บางหมู่บ้านนะคะ จะโปรยเมล็ดข้าวไว้บนหลังคาบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าแวมไพร์จะง่วนกับการนับเมล็ดข้าว เป็นการถ่วงเวลาจนถึงรุ่งเช้า หรือโรยเศษขนมปังไว้ตั้งแต่สุสาน ให้แวมไพร์เดินเก็บเศษขนมปังวนเวียนไปมา หรือแม้แต่การวางไม้กางเขน หรือดอกกุหลาบที่มีหนามแหลม เพื่อเป็นการพันธนาการแวมไพร์เอาไว้ในโลงค่ะ ซึ่งพี่จันเจ้าว่าแต่ละวิธีนี้ดูจะประหลาดประหลาดยังไงไม่รู้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Werewolf หรือว่ามนุษย์หมาป่า ซึ่งก็เป็นผีจำพวกเดียวกับแวมไพร์นะคะ สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และหมาป่าได้ อาหารของมนุษย์หมาป่าก็คือเนื้อและเลือดสดๆ โดยจะออกหากินในเวลากลางคืน มนุษย์หมาป่านะคะ มีทั้งที่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหมาป่า และกลายร่างเป็นหมาป่าทั้งตัว มีความเชื่อว่าผู้ที่ต้องกลายร่างเป็นหมาป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงนั้น เป็นเพราะว่าถูกสาปหรือเกิดเหตุการณ์อันน่าสยดสยองขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 ซอมบี้ ซอมบี้หรือผีดิบตามตำนาน ผีดิบพวกนี้นะคะ จะถูกพ่อมดหมอผีที่มีความรู้เรื่องมนต์ดำในลัทธิวูดูทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อปลุกซากศพให้ลุกขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะนำมาใช้งานตามคำสั่ง โดยลักษณะซอมบี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเคลื่อนไหวเชื่องช้า ซึ่งต้องขอยกเว้นซอมบี้ใน Train to Busan นะคะ โดยซอมบี้เนี่ยจะชอบกัดกินซากสัตว์ แล้วก็ซากศพตามสุสานค่ะ ส่วนซอมบี้ที่เราเห็นกันตามภาพยนตร์ ก็มักจะเกิดจากการดัดแปลงของนักวิทยาศาสตร์ หรือเกิดจากความผิดพลาดทางการทดลอง ก็เลยทำให้ซอมบี้มีลักษณะสยดสยองน่ากลัว และชอบทำร้ายกัดกินมนุษย์กันเองค่ะ ข้อที่ 5 มัมมี่ มัมมี่หรือผีพันผ้าที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมัมมี่ก็คือศพที่แห้งและไม่เน่าเปื่อย เพราะว่ามีการใส่น้ำยา โดยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอียิปต์ค่ะ โดยที่ต้องมีการทำมัมมี่นั้นก็เพราะมีความเชื่อว่า วิญญาณของผู้ตายจะกลับคืนร่าง ดังนั้นจึงพยายามรักษาร่างของคนตายไว้ ด้วยการแช่น้ำยาเพื่อดองศพ และพันด้วยผ้าลินินสีขาว บรรจุไว้ในโลงเพื่อรอวันฟื้นคืนชีพค่ะ ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณคำว่ามัมมี่มาจากคำว่ามัมมิยะ ซึ่งเป็นคำในภาษาเปอร์เซีย มีความหมายถึงร่างของซากศพที่ถูกดองจนกลายเป็นสีดำ โดยชาวอียิปต์โบราณจะทำมัมมี่ของฟาโรห์และเชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ และข้อสุดท้าย ผีที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือ Monster หรือที่ไทยๆเราเรียกว่าอสุรกาย สัตว์ประหลาด หรือว่าสัตว์ที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่พบเห็นได้ทั่วไปทั้งในภาพยนตร์ การ์ตูน และก็เทพนิยายต่างๆ Monster เนี่ยนะคะ ก็มักจะเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างผิดแปลกไปจากปกติ หรือสัตว์ที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน โดยความหมายของคำว่า Monster ไม่เหมือนกับปีศาจนะคะ เพราะว่าปีศาจนั้นหมายถึงความชั่วร้าย โดยปกติแล้ว Monster หรือว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่น่ารังเกียจหรือผิดศีลธรรม หรือความผิดปกติทางร่างกายหรือจิตใจ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการนำมาเปรียบเปรยกับผู้ที่มีลักษณะโลภหรือบุคคลที่แลดูน่ากลัวค่ะ